โอ้โหฮะ สวยงามมากๆเลยฮะนะ ดอกปทุมมาหรือว่าดอกกระเจียวสีขาวของน้าเล็กเนี่ยนะ ต้นนี้เทพมิตรยกให้น้าเล็กแล้วนะเนี่ย แต่ยังปลูกไว้โซนนี้อยู่นะ เดี๋ยว ปีหน้านะให้เขา ต้นเขาแก่เต็มที่นะแล้วเราค่อย ยกไป ปลูกที่สวนหรือว่าไปแยกกระถางกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กพามาชม ไม้สวยๆของน้าเล็กฮะดอกสวยๆเนี่ยดอกปทุมมาหรือว่าดอกกระเจียวสีขาวนะ สวยงามจริงฮะ เนี่ย ดอกเขาจะออก กับ ตรงกลางต้นของทุกต้นเลยนะ มีสิบต้นก็จะออกสิบดอก เนี่ยกำลัง แทง ต้นมาใหม่เดี๋ยวก็จะออกดอกเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ดอกสวยฮะ สวยงามจริงเลย ดอกสีขาวๆนะ คือเป็นกลีบดอกสีขาวดอกของเขาจะเป็นสีม่วงที่อยู่เนี่ยนะ ออกตามซอกกลีบดอกนะ เดี๋ยวมานับดูกันว่า มีกี่ดอกกันนะ เนี่ยหนึ่งดอกสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดนะเจ็ดแล้วฮะเดี๋ยว ดูโน่นโน่นโน่นกำลังแทงออกมา แปดนะ เดี๋ยวมีอีกไหม นะก็หน่อใหม่ๆกำลังแทงออกมาก็เตรียมที่จะออกดอกเหมือนกันนะ นี่แหละไม้ประดับที่ถือว่าสวยงามมากๆเลย แม้จะไม่มีกลิ่นหอมอะไรมากมายนะแต่ว่า ความงามโดดเด่นหรือว่าสีขาวของเขาเนี่ย สวยแบบสะดุดตามากๆเลย คือกลีบดอกของเขานี่จะเป็นสีขาวใช่ไหมฮะแต่ว่าส่วนที่อยู่ข้างล่างนี่ มันจะออกเป็นสีเขียวๆนะเป็นช่อเนี่ยกลีบสีเขียว นะ เนี่ย สวยๆแบบนี้ ก็เก็บมาฝากกันนะเดี๋ยวปีหน้านะประมาณช่วงประมาณเมษา
เดี๋ยวจะให้อย่างละกออันนี้ไปกอใหญ่กอ
เขา จะ ทิ้งใบนะจะทิ้งใบทิ้งอะไรหมดนะแล้วก็จะยกไปปลูกใส่กระถางหรือว่าไปแยก กระถางใหม่นะ หรือว่าลงดินก็แล้วแต่ฮะดูช่วงนั้นว่าจะอะไรจะเหมาะสม
เดี๋ยวจะให้ฝั่งนี้อีกหนึ่งกอฝั่งละกอเนี่ย
อืม อ่ะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ